รายการคุณแทน เอาละครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาเข้าสู่ในรายการคุณแทนนะครับ เอาละครับ วันนี้เราก็จะไปรีวิวงานนะครับผมงานที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับผมใครเอ่ยนะครับ มาเดากันนะครับ ก็ไม่มีใครแล้วนะครับแนะนำด้วยครับผม วันนี้เราอยู่กับใคร EQ <laughs> ให้เรียกอยู่ตั้งนาน
สีสันสีสันมาแล้วแล้วแล้ว
<laughs>
เอาจังหวะนี้ยังไม่ทักนะครับพี่น้อง
วันนี้เราจะไปทำอะไรกัน
วันนี้เราก็จะไปทำ เก็บปลาดาวนะปลาดาวตัวใหญ่ๆอ่ะเห็นไหมตามถนนเอ้ยไม่ใช่ตามทะเลเห็นไหมตัวไม่ใหญ่หรอกในเกมนี้มันตัวใหญ่ไม่รู้ทำไมนะ นั่นแหละ
<laughs>
ก็จะเก็บกันนะ วัยรุ่นปลาดาวอะ
โอเค เราไปดูงานประดาวกันนะครับผม โอเค ขั้นตอนแรกเรามาเปิด GPS เลยนะครับผม
เปิดชีวิตเลยเปิดเลยนะแล้วเราก็เลือกเป็นงานถูกกฎหมาย
Okay.
พี่แทนพูด
แล้วก็ไปงานที่งานถูกกฎหมายนะครับผม แล้วก็มาดูกันนะครับ อยู่ล่างสุดเลยนะครับผม เป็นอะไรงาน
ได้สุดเลย
ปลาดาวทะเล งานดาวทะเลก็เขียนประมาณนี้นะครับ แต่เราพูดแบบง่ายๆ
ดาวทะเลก็ประมาณนี้นะครับ
แต่เราพูดแบบเข้าใจง่าย
เก็บปลาดาวเนี่ยงานใหม่ครับงานใหม่มาทำกันได้เงินดีเงินดีแบบ
เก็บปลาดาว ใช่
โคตรดีบอกเลย
ใช่
Okay.
เก็บ 3เดี๋ยวเราก็จะพาไปทำกันเลยนะครับพี่น้อง
ใช่ใช่ โอเค แล้วเรามาเปิดดูก่อนนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับผม กดเข้าไปเลย
ใช่กดไปเลย
แล้วก็มาเปิดแผนที่ดูนะครับ รู้สึกว่างานจะอยู่ข้างล่างนะครับผม อีกเมืองหนึ่งนี่อยู่นี่ครับผม เห็นไหมทุกคน ขวาเนี่ยที่ลูกศรที่ผมชี้เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค
Okay.
เราไปกันเลยนะครับผม ไปดูงานเก็บปลาดาวกันว่าทำอะไรกันบ้างนะครับผม ไปดูกัน
1 hour later.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่งานแล้วนะครับผม งานเก็บปลาดาวนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็ไปทำงานสมัครทำงานก่อนนะครับ ไปคิวเราไปสมัครทำงานกัน
นี่เราก็มาเปลี่ยนชุดเลยนะพี่แทน
โอเคเรามาเปลี่ยนชุดนะกด N
เราก็ขึ้นไปเลยกด N พี่กด N
ว้าว
จึกนี่เป็นชุดเป็นพ่อหนุ่มหำเป็นชุดเป็นชุดเป็นพ่อหนุ่ม
<laughs>
ใจเกเรนะสองคนไป
โอ้โห เท่นะเนี่ย
Okay.
ใจเกเรไป พี่ตามผมมาใช่ไม่พี่ตามผมมาพี่เห็นปลาดาวไหมเนี่ยมันจะบอกให้พี่กดพี่ต้องเดินเข้าไปกลางปลาดาวนะอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็กด
กางเกงสีเขียว โอ้โหปลาดาว
N
อ๋อ กด N
แล้วพี่กด เดินเข้าไปใกล้ๆกด
โอเคครับ กด N นะครับผม
ใช่
มาที่ปลาดาวของเราครับ ตัวใหญ่ๆครับ
พอพี่กดเสร็จแล้วมันก็ต้องรอ cooldown เขาเรียกอะไร process อะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ใช่เรา process
ก็ ผมไปแย่งเขาผมเกิดพี่เก็บอยู่เนี่ยแล้วผมไปกดเก็บเนี่ยผมจะไม่ได้นะพี่แต่พี่จะได้นะพี่จะได้
อ๋อ คนที่ได้ก่อนจะได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค เราก็เก็บไปนะครับ ให้ครบ3อัน ตอนนี้เราต้องเก็บไปครบ3อันใช่ป่ะ
ใช่เราเก็บไปเลยพี่ดูตรงข้างๆไอ้ message เขาเรียกอะไรข้างๆพี่แชทอะแต่พี่ดูพี่เก็บอันนี้เสร็จมันจะขึ้นให้
เป็นครั้งแชทเนี่ย ใช่2อันแล้ว2อันแล้วทุกคน
พี่เก็บอีกอันหนึ่งมานี่ หาพี่หาเจอยังเก็บ
นี่ เอาเร็วคิวไม่เก็บเหรอ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ไม่เอาผมพาพี่มาทำมา ไปเร็วมาเก็บที่สุดเลยเฮ้ยปลาดาวผมบอกแล้วปลาดาวมันตัวใหญ่
จะครบ 3 อันแล้ว
พี่ไม่เชื่อผมว่าปลาดาวมันตัวใหญ่ปลาดาวตัวใหญ่
โอเคครบ3 อันแล้ว ครบ3อันแล้วเนี่ย
พี่ตามผมมานี่เห็นไหม
โอเคเราก็มาชำแห
ตามผมมาตรงนี้
ละมาแพ็คนะครับผม
เห็นไหมตรงนี้เขา process กันตรงนี้
อ๋อตรงนี้มาแพ็คใช่ปะ
แพ็คใช่อัดแท่งอัดแท่งเอ้ยไม่ใช่อัดแท่งแพ็คแพ็คแพ็คอัดแท่งนี่อย่างนึงนะพี่อัดแท่งนี่
อัดแทงนี้ไปกัญชาแล้ว
อะไรกัญชงกัญชา นั่นแหละ น้องๆหนูๆอย่าไปทำตามกันนะครับ มันไม่ดีนะฮะยาเสพติดยาเสพติด
เราได้มา1แพ็คแล้ว
ตอนนี้พี่ได้ยัง
ได้มา1 แพ็คแล้วครับ
พี่ได้มาแพ็คหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ไปต่อตะกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม
Okay.
ไปทำเหมือนเดิมอย่างก็วนไปวนมาพี่
อ๋อทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจใช่ป่ะ
คนมาเยอะ ใช่จนกว่าจะครบ20ตัวหรืออะไรที่เราพอใจอะพี่พอใจแล้วเราก็ไป เก็บแปรรูปตรงนั้นแบบวนไปวนมา
อ๋อ
กระเป๋าเต็มแม่งก็พอสมมติเราเสร็จแล้วเราไปเปลี่ยนชุดกันพี่
โอเคถ้าเราไม่อยากทำแล้วก็เราไปที่เดิมใช่ป่ะ
ใช่เราไปเปลี่ยนชุดไปเลยไป
เราไปเปลี่ยนชุดนะครับ
ไปหมดแล้วพี่เราก็เปลี่ยนชุดเลยกด
ถ้า คนไหนไม่อยากทำแล้วก็มาเปลี่ยนชุดเหมือน
N เหมือนเดิมนะกด N นะจำไว้นะ
โอเคเราก็มากดเองนะครับ
กด N เลย
แล้วก็ชุดเรากลับมาเป็นเหมือนเดิม
จะเปลี่ยนชุดให้พวกเรา
โอเคไป
ขึ้นรถมาพี่เดี๋ยวผมจะพาไปขายดาว
เราก็ต้องไปตลาดใช่ป่ะไปขายที่ตลาด
แล้วก็ ระหว่างตอนนี้เราก็ตัดไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
โอเคเราไปถึงตลาดเราค่อยว่ากันนะครับผม
1 hour later.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงตลาดแล้วนะครับมันจะน่วงๆหน่อยนะครับผม
Okay.
ไปครับผม
ไปกันเลย
โอเคตลาดก็มี
อะไรวะใครขาย 177อ่ะ
ขายรถขายอะไรเยอะแยะนะครับผม
117 มานี่ดิ
อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับต้องขออภัยครับผมท่านผู้ชม
มาหน่อยมาหน่อย 117อ่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ตลาดมันก็จะแบบ
อ๋อไอ้177
ประมาณ
ตลา
มีขาย
ดวุ่นวาย
มันจะวุ่นวายต้องกล้องโล่งๆนะครับตรงนี้ก็คือจุดใหม่นะที่คุณเข้ามาคือดาวทะเลกดเข้าไปเลย
อ๋อ โอเคตรงนี้นะครับจุดขายปลาดาวของเรานะครับผมกด N เข้าไปเลย
อันเนี้ยถามเนี่ยไอ้ 177มันอันนั้นปะมันได้ยิน
มันก็จะมีราคาบอกว่าอะไรอย่างนี้ไงแล้วเรามีกี่ตัวเราก็ขายไป
หลัก
ถามว่าราคาเท่าไหร่
พอเราใส่แบบจำนวนตัวที่เราต้องการขายปุ๊บมันจะขึ้นจำนวนเงินที่เรามันรวมให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็เท่าไหร่แต่ตอนนี้ราคาความในราคาปลาดาวเนี่ยมันตกนะถ้าเกิดมันขึ้นสูงแบบสูงสุดก็ประมาณ475 บาทนั่นแหละคือกำไรมากเลย
อ๋อ
คือเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอาชีพนี้ใช้ได้
อ๋อ โอเคนี่ราคาปลาดาวนะครับผมสีเขียวๆเนี่ย
นะ
225 บาทเรามีอยู่ 2ตัวนะครับผม
ก็จะปิดคลิปก็
ขายไปหมูหู
เราก็กดไปเลย 2อันได้มา450
ที่เดิมเลยนะ
บาทนะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ไป ทำงานเก็บปลาดาวแล้วนะครับผมตามที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับผมใครที่จะไปก็เปิดชีวิตเลยนะครับไปที่งานถูกกฎหมายนะครับผมก็
Okay.
EP นี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก็ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ EP น่าจะเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรต้องติดตามรับชมนะครับก็ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาร่วมสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ
ครับ EP หน้าก็เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับเด็กดีเด็กดี